สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้มาหาผีภูนะครับผม เห็นกรงว่างอยู่2ใบครับออกต่อนกนะครับออก2ต่อนะครับโอ้ มาแล้วครับ โอ้ยเอาถุงออกข้างหน้าเลยครับวันนี้ โอ้ยส่งไลน์ให้ผมนี่ผมเนี่ยทรมานใจ2 วันแล้วครับแกหมาน2 วันแล้วครับเมื่อวานก็หมานแน่ๆวันนี้ก็หมาน เมื่อวานนี่ดีใจสุดๆว่าอย่างนั้นนะครับปลดล็อกนะครับเอาเป็นยังไงบ้างครับผมเอาใจแล้วดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ขุนศึก2วันนี้
คุณศึกสอง
โอ้กี่แต้ม
แต่แต้มเดียว
แต้มเดียว
แต้มสองบ่ มีผล
โอ้ไม่เข้าใช่ไหม
เขาแต่ว่าบ่เหยียบ
โอ้เข้าแต่ไม่เหยียบ
ว่าหมานแม่นสิดิบุ
<laughs> หรือจะกลับเปลี่ยนชื่ออีก <laughs> ไม่หมานผู้เปลี่ยนชื่อปั๊บเลย
ต้อง เอาไปตัวเดียว
ฮะ
เอาต้องเอาไปตัวเดียวมันจะสิมัน
โอ้ ต้องเอาไปตัวเดียว
แม่น
2 ตัวมันขัดกัน
สองตัวไปบ้านไปสองตัวกระดกไม่จัด มันกับอะไรที่เขา
เมื่อวานเป็นไงวานเห็นว่าดีใจปลดล็อก1 ตัว
แม่นครับ
ตัวไหน
ไอ้สองเก้าครับ
เจ้า29
แม่นครับ
โอ้โห
ปลดล็อกให้แล้ว
วันนี้ตัวไหนจัดตัวนี้
วันนี้เจ้าจืด
เจ้าจืดจัดนะครับโอ้โหนกตัวใหญ่มากครับพี่น้องครับ
เจ้าจืด
โอ้โห2 แต้มแล้ว2 วัน
2 วันได้สองแต้มแล้ว
โอ้เป็นผลเลยนะครับ
เป็นผลเลย
โอ้โหเดี๋ยวมาดู โอ้โหนกทำไมตัวใหญ่จังอาจารย์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เสียงอะไรล่ะทีนี้
มันเป็นเสียงกลางอะนกพอผมนั่งฟังอ่ะบ่ได้ยินเลย
ครับ อ๋อนั่งฟัง
ครับนั่งฟังอ่ะบ่ได้ยินเลย
โอ้ ตัวใหญ่มากครับพี่น้องครับ เป็นนกกี่กุกนะอาจารย์
กูเดียวครับ
เป็นนกกุกเดียว
ครับ
ผมโทรไปตอนช่วงอาจารย์แหลมจะเอานกลงพอดีใช่ไหม
ครับ ครับ
อาจารย์แหลมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่ง วางสายผมได้ยินเสียงตรงนี้ร้องอุ๊ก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  นะครับร้องดังมากนะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดา นะครับ
เลโตวัน
เอาโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาออกมาดูตัวกันครับนะครับดูตัวนก
ครับครับ
อันนี้อะไรจะแหลมเนี่ยตัวนี้
เรวัน
โอ้ได้เมื่อวานนี้
ครับเรวัน
เฉลยเจ้า 29นะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าปลดล็อกเรียบร้อย
ผลแล้วครับ
นะครับตัวนี้ก็ส่งไปในไลน์ก็ไปบีบหัวใจผมอยู่ที่โรงเรียนอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับโอ้ยคนติดงานกับคนต่อนกมันก็
ครับ
นั่นแหละครับนี่ตัวแรก เมื่อวานนี้ปลดล็อก
ครับ
เสียงอะไรอาจารย์
เสียงหน่อยผมว่าเป็นเสียงหน่อยแหละ นกตัวนี้ พอมันมีนกสักหน่อยอยู่ เชียวมัน
ครับ
ผมเลยไปใส่ดักมันเลย
เอ๊ะมันจะไม่ได้ยินเลยเหรออาจารย์ไปต่อไม่ได้เฝ้าไม่ได้เลยหรือยังไง
มีแต่ นกต่อดึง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  บาดนี้ได้ยินเสียงนกต่อคู่เหงาเลย แต่ตอนมัน มันได้เข้าร่วมกันได้ยินเสียงมันเฮ็ดอยู่เสียงมันขันเสียงมันนั่นอยู่
ครับนี่แหละ
เพราะ
ประเด็นก็ได้ต้องมาลุ้น
แม่นมันต้องมาลุ้นแต่ว่า
แต่ถ้าไปนั่งฟังหรือตามไปดูมันก็จะโอเคครับนี่
แม่นมันเหยียบไว้
นี่แหละครับตัวเมื่อวานเนาะปลดล็อก
แม่นครับ
ตัวเล็กครับนกตัวนี้แต่มาดูตัวนี้ครับทีนี้ นี่อย่างเช่นตัวนี้นี่อาจารย์แหลมนี่ก็ไม่มั่นใจเพียงแต่ว่าได้ยินเสียงมันเหมือนกัน
แม่นคือมันคุ้มหมูเลยหั่น
ครับ แล้วทีนี้ไม่ได้ย้ายหนีพอได้แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมทีนี้มันไม่ขันนี่เนี่ย
บ่ขันเลย
อันนี้ก็เหมือนว่าเราไปดูเรียบร้อยแล้ว
ครับบ่ขันเลยตัวนี้
นะครับนั่นแหละโอ้โหตัวใหญ่มากครับพี่น้องครับ มันเป็นนก หนึ่งกุกใช่ไหมตามที่ได้ยินใช่ไหมอาจารย์
ครับนกหนึ่งกุก ของขาว
ครับ หูขาใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับขาใหญ่
นกอายุอันนี้
เนียน
ครับ เอาดูสิเอาดูจับขาทีนี้ดูตัวดูเนี่ยโอ้โหขน เป็นบ่อ บ่อคำน้ำลีเหรอหรือว่าบ่อเจ้าอ่อน
บ่ อ่อนเลยครับ
อ๋อ
ขึ้นไปก็มันบอกอ่อนเลย
ครับบ่อเจ้าอ่อนนะครับ
ผมใส่อยู่เดินป้ายให้เหี้ยเขา
ลักษณะปีกก็ ไม่ค่อยเยอะหรือมันหลุดอาจารย์
มันรู้ตัว พอตุ่มนี้ตุ่มไม่เด่น
โอ้ถุงใหม่ก็ยังหมานอยู่
ครับ
มันหลุดหรือเปล่าวะอาจารย์เนาะ
มันหลุดแล้วเพราะว่าตอนนั้นนั่นมันนั่นไร
ครับ เป็นนกกุกเดียวครับ นกกุกเดียว แต่ว่าลายเม็ดคออย่างนี้นะครับบ่งบอกว่าเป็นนกที่
แค่
นกไม่ครับนกที่เป็นนกขนป่า
ครับ
เห็นไหมครับนี่ ลายเม็ดคอมันยังไม่เต็มครับ
ครับแมน
เพราะว่ามันกระท่อนกระแท่นครับนี่แหละคือถ้ามาอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขนบ้านเองครับมันจะขึ้นเต็มเองครับ
แมนครับ
นก เฉลยเจ้าจืด
ครับเจ้าเจียดครับ
นะครับ
แต้มที่3
ครับแต้มที่3ของเขาแล้ว
แม่นครับ
ครับ
แล้วนกตัวนี้
ก็ว่ายังไงเนี่ยว่าจะไปทำงานแล้วนี่
มาทำงานครับไปตรวจโรคพัน
ไปตรวจโรคไม่ผ่านอีก
แม่นครับ
ความดัน
ความดัน
โอ้โห
เป็นโรคความดันละ ความดันขึ้น160เทียแรก100เทียสองมา180เนาะ
ครับ โอ้ตื่นเต้นอะไร
ก็ จังแล้วไป
เห็นหมอแล้วตื่นเต้นเหรอหรือว่าไง
ว่าธรรมดาดิ
<laughs> นึกว่าเห็นหมอแล้วตื่นเต้น
แต่ว่าธรรมดาอยู่แต่ว่ามันยังเป็นยังไง
มันเป็นยังไงความดันนี่
มันข้อเขาวัดขึ้นแล้วมันยัง
ครับ
ขึ้นเป็นร้อยมันลงไงเนาะ
อาจารย์ไปวันไหนไปวันจันทร์ใช่ไหม
ไปพระจันทร์
ตอนแรกความคิดว่าที่เราคุยกัน วัน วันอาทิตย์เนาะที่ว่าเข้าสามกาเนี่ยเนาะ
แมน เขาว่าถ้าตรวจโรคพันนั้นใบรับรองแพทย์ให้ไปนั้นเขาว่าเขาเริ่มเขาใช้งานมื้อนี้แหละ
โอ้
วันนี้มันก็เลยบ่นั่นวันเขาก็เรียนมาหาอยู่วัน
ครับเขาทักมาหาอยู่ว่าให้ไปทำงาน
แม นเขาทำงานบัดนี้เพราะว่าไปตรวจโรคพันไปเขาเลยว่ามันบ่พันเลยบ่เรียนบอกมันอยู่ว่าความดัน
ครับ เขาบอกว่าเป็นความดัน
แม่นเขาก็เลยบอกว่าไอ้กินนั่นก้อนเขาว่าไอ้กินยาเขาดันก้อน เรียกไปตรวจไม่เขาก็ให้บ่ยี่ดอกเขาให้นั่นอยู่
อ๋อเขาออมชอมให้อยู่ใช่ไหม
ครับผมชอบอยู่เขาก็ถ่ายอยู่
ครับอู้ถือว่าดีมากนะนี่
แม่น
ไม่งั้นนี่เขาเอาคนอื่นแล้ว
แม่นผมไปตรวจมอไตเราหัวใจเต้นตึ๊บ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 
โอ้ยผมมาไปเจอหมอขาวๆสวยๆแล้วหัวใจเต้นผมว่านะ
บ่ โรงงานนี่มันตั้งเขายากก็
<laughs> ครับผมเออแหละก็ได้แต่ต่อนกนี่แหละเอาหอมดมดิเอาเอ้ยเหม็นไหม
ปากหอมอยู่วะ
ปากหอมเนาะ
ปากหอมอยู่วะ
เออให้มันหอมแหละ
เป็นแต่ปากหวานอยู่นกตัวนี้
เออ เออ
หอมดี
เออเดี๋ยว <laughs> บาดใจผมเหลือเกินนะครับผมตั้งแต่ปีกายแล้วยังไม่ได้จับแข้งจับขาเลยครับผม ข้ามปีแล้วครับผมไม่หมานข้ามปีแล้วครับผมเนาะอันนี้ได้2 แต้มแล้วครับตั้งแต่ปีนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ปีใหม่นี้เนาะ
ครับของเตรียมจะได้เลี้ยงอยู่
ครับ
ต้องจะได้เลี้ยงอยู่
ทีนี้เราไปพูดถึงเฉลยเจ้าอินทาเป็นไงอาจารย์ ไม่ได้เลี้ยงครับพี่น้องครับ
ไปเลี้ยงตัว แต่อยู่ของเก่าเขายังว่า นกไข่มา
ครับ
โอ้ย
อ๋อเป็นแบบว่าจับเฉลยไว้เอาไว้ เอาง่ายๆว่าเอาเป็นล่าแต้ม
กับลาเตรียม
ครับ
มันจะไปเลี้ยงได้จังไดนก แต่จังเอามา
ครับ
เฮาเลี้ยงตัวเที่ยเฮายังมาขัดเขาโกยังไม่เลี้ยงเนาะ
ครับ
เฮาจะไปขายจังไดบัดนี้ของขี้ไรเฮาจะกล้าขายเขาอยู่ติ แต่ว่า
เอาไว้ทำกับข้าวไงขายไปลาบ
โอ้
<laughs> ครับ
สิเวลามันลามันมี
นี่แหละครับประเด็นมัน แต่ว่าเห็นว่ามันได้เท่าไหร่นะกี่แต้มนะเมื่อกี้นี่
ยังอีกแต้มเดียวเลยพ่อสิบครับ มันอยู่ผมอยู่นำเส้นสีได้6มันอยู่ผมได้4หรอ ได้อยู่นำเส้นสีได้5อยู่นำผมได้ 4แม่นเหมือนเก่า
จะแล้วกับ 4เป็น 9เป็น9แต้ม
แม่นน้ำแต้มที่10 นี่น้ำยากอีหลี
ครับ
ยังว่าท่านไหนอยู่น้ำแต้มที่10นี่
ครับ ไม่ได้เลี้ยง2 ตัวเนี่ยยังมีอีก2 ตัวเสียชีวิตครับ
ครับสองตัวเป็นนกแม่
อ๋อที่ผมดูเนาะ
ครับตัวแรกก็นกแม่ตัวสองก็นกแม่
ครับ
มาในตัวสาม
ที่วันนั้นได้2 ตัวเนาะ
แม่นมาตัวสามก็เป็นนกตกเถือกกับไม่ได้เก็บตัว ตายหมด
ครับ เดี๋ยวยังไงต้องลองวิเคราะห์ต่อไปแล้วก็พิสูจน์ด้วย
ซุ่มในเลี้ยงก็นี่ซุ่มในเลี้ยงในแขนเขาได้กงหลายๆนี่บ่มีอันนั้นนี่บ่มีเฉลยบักนี่จักตัว
ครับ
มีแต่ บักอุบลมึงดูเขาบักอุบลเนี่ยบักอุบลก็อยู่ชิงหนึ่งอยู่ บักอันนี้กับบักเฉลยบักเกาอ่าง เฉลยบักเกาอ่างบักเกาอ่าง บัดนี้ก็เฉลยบักอุบลนั่นบักเฉลยบักอุบลอีกตัวนึงน่ะ
ไม่ใช่เจ้าเก้าอ่าง
แมน
เจ้าอ่างระยอง
อ่างระยองอ่างระยอง
ครับ หายไปไหนล่ะตอนนี้อ่างระยอง
ผู้นี้หอย ตอนตาเปิดแล้วบ่บอด
ครับ
บ่บอดตาเปิด
วันนั้นนี่คือยังไม่ได้เล่าความจริงให้ฟังครับ
ครับ ครับมันตื่นผม
ก็หลายคนถ้าไม่เล่าก็อาจจะถามว่าไอ้เจ้าบนไปไหน
ครับ ครับ
เจ้าบนโดนเหยี่ยวครับพี่น้องครับ
โดนเดียวโดนเดียว
ไม่เป็นไรนะครับมันแค่ปีกมัน
กำลั
อันนั้นเฉยๆไม่มีบาดเนาะอาจารย์เนาะแค่ปีกร่วงครับ
ง ครับ ปีกลองก็ซื้อ
ไม่เป็นไรหรอกครับนกมันก็ขึ้นปกติแล้วตอนนี้รอแต่ให้ขนเต็ม
ครับ ขึ้นแล้ว แม่นร้อย
รอแต่ให้ขนปีกขึ้นเต็มแล้วก็ออกต่อเลย
คือบ่เฝ้า คือผมบ่เฝ้านะ
ครับอาจารย์แหลมก็เรื่อยๆตัวนี้มีนกหลายตัว
ครับ ครับ ก็บักก็มาเจ็บอีกบักอ่างระยองก็มาเจ็บอีก
ครับ วันนี้เอานกมาให้อาจารย์แหลมด้วยนะครับตัวหนึ่งแกไม่มีกรงตอนแรกว่าจะเอามาปล่อย
ครับ
นะครับสุดท้ายไม่ได้ปล่อยแล้วครับทีนี้ เป็นนกที่ไงนะอาจารย์เป็นนกที่คัดไว้
นกที่คัดไว้
ครับ
นิ้วมันไปเกาะบังตาค้อนนั่น มันตื่นแมวมันไปเกาะ
ครับ
มันเลยหักปลายมันหักตัวปลายนิ้วมันหัก
ครับครับครับไหนมาดูหน่อยอาจารย์นกเอาเก็บก่อน ครับตัวนี้เป็นนกที่ผมเลือกไปครับวันนั้น3 ตัวครับผมเอามาคืนอาจารย์แหลมดูครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ นี่ ดูครับ
ตอดมัน
3 ตัวนะครับผมเอามาคืนแกตัวหนึ่ง
ต อดหัวมัน
ตอนแรกอะผมไม่เข้าใจว่านึกว่าเป็นนกมันพิการ
บ่อยบ่ครับ
ครับเพราะว่าอะไรครับนิ้วกลางมันไปงัด่
นี
ร่องคอนเนี่ยครับทำให้นิ้ว
การลองควัน นิ้วกลางมันหัก
กลาง ฝั่งคางอะไรนะอาจารย์ ฝั่งทางซ้ายใช่ไหมครับฝั่งทางซ้าย
ครับทางซ้ายนี่ปลายมันงัด
ครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูผมก็นึกว่ามันพิการนะครับอาจารย์แหลมลองไล่มาฝั่งนี้หน่อย
ไป ปลายมันงัด
นะครับเพราะว่าผมเห็นตัวเนี้ยคือขนมันเป็นขนบ้านแล้วเห็นไหมครับนี่
นั่น เล็บมันงัดนะ
ครับ ครับนี่ นึกว่ามันเป็นนกพิการนะครับ ผมก็ไม่อยากเลี้ยงอะครับมา
บ่
ก็เลยเอามาคืนแกด้วยตอนแรกว่าจะปล่อยนะ
ครับ
แต่ถามว่าตัวที่3 ตัวเลือกไปอ่ะตัวนี้คือ ขนนี่เป็นขนบ้านมีตัวเดียว
แม่น
ที่เหลือที่เอาไปก็คือเป็นนกใหม่จริงๆครับ
แล้วก็อายุดีซ้ำ
ครับ
ผมแม่นจะฮอดขวบเลยติ ก้อนบัก
ครับ
ใบอีปูตุ่มน้อย
ครับ ดูครับ ถ้าตอนแรกไม่เข้าใจว่านิ้วพิการนี่ ผมไม่เอาให้นะครับตรงนี้เพราะว่าผมมาเลือกเอากับมือ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์รู้แล้วว่า มันเกิดอุบัติเหตุนะครับมันไม่ได้พิการมาตั้งแต่กำเนิดครับ
แม่นผม บ่ ครับ
นกมันเกิดอุบัติเหตุครับ
เราเกิดอุบัติเหตุของมันเอง
ครับเลี้ยงได้ครับไม่มีปัญหา
มันนั่นนี่มันตาเลย
นะ ครับครับคอนโอ้น่าจะเปลี่ยนใหม่แล้วคอนนี่
มันก่อครับแม่น
นะครับ
ผมออกมาที่แรกก็มาใส่ตุ่มนี่แหละ
มันคูเลยนะครับเดี๋ยวมันคูเลยนะนี่นกนี่เอานกต่อมาใส่เนี่ยผมว่ามันจัดเลยนะนี่
คู่นกตัวนี้
อันนี้ครับ
มันนกใจดีตัวนกตัวนี้
ครับ อาจารย์แหลมเอาไปซ่อนไว้
คู่กันกับบัก ชุดไล่ๆกันกับบักกันนั่นแม่อาจารย์ บักเพชรงามแม่
โอ้
นี่นกตัวนี้
นกอายุขนาดนั้นแล้ว
แม่น น้องลามูซ้ำนกตัวนี้
ครับแต่ผมดูว่ามันเป็นขนบ้านนั่นแหละนะครับ
โอ้มันไทยขนสองเทียแล้ว
นั่นแหละครับผมก็เลยเอาไป
<laughs>
ไอ้มันลายมันขึ้นเต็มแล้วมันดูสวยไงครับนก
ครับ
เนี่ย โอเคครับโอ้เทียบคูเลยครับ
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับเนาะโอเคครับวันนี้ก็ มาดูแต่เขานี่แหละผมนะครับ มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์
ทั้งไม่หมาน
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ที่พาไปมีบงไปพ่อแล้ว
ทั้งมีเวลาน้อย โอเคโอเค
แต่ว่า
มาโชว์อีกรอบเลยอาจารย์เอาโชว์อีกรอบหน่อย
อ๋อนก
ไม่ใช่มันจะออกได้แล้วเลยนก
ไว้ก็บ่เนี่ยแล้ว
ฮะเลี้ยงดีๆให้อาหารดีๆ
บ่เนี่ยแล้ว ครับผมบ่ทันได้ให้
นะครับมาประมาณนั้นอาจารย์ไม่คูแล้วล่ะถือว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วครับนกถือว่าเป็นนกใหม่อยู่
ฮู้นกตัวนี้บ่ใครนั่น
นะครับ ครับนึกว่านกพิการครับเป็นนกที่นิ้วไปงัดกับ
บ่ครับ นี่งัดเลย
มันเป็นหลุมมันเป็นร่องในกรงครับ
มันตื่นแมว ครับมันตื่นแมว
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม ติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมเอาจูบอีกสักครั้งหน่อยอาจารย์ นี่ นะครับอย่าเหม็นนะครับ
บ่เวียนบ่เวียนหอม
ไปก่อนครับอาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ